ไปนกกันไปนกกันไปพี่ไป หนึ่งสองไป เอามันบินออกอย่างงี้วะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ไอติมอยู่ไหนนะพี่ไหม ไอติมไปไหนแล้วนะ
ดูไม่ถูกกันผมเนี่ยแม่งนกผมสึกแยกมาตรงนี้คู่เดียว อ๋อนี่ไงสี่ตัวแล้ว
ไม่วิ่งไปตรงนั้นนะ
ไม่ต้อง
ไอติม
ไม่ต้อง
ไอติมมาไอติม
ไม่ต้อง
ตีไหมไม่ยก
เอ้ยมึงไม่รวมกันเนี่ย
โน่นโน่นพี่เขาโน่น
นี่นี่มาเอาลูกมานี่นี่
ไอ้ติ๊มใช้เขียวมัทฉะอยู่ไหน
นี่นี่นี่ที่ไหลพี่เปล่า
ไม่ใช่ค่ะ อยู่ข้างบนหัวค่ะ ลูกอยู่นี่
รวมดิรวมดิแป๊ดรวมกับน้องเร็ว
อย่านะอย่านะ อย่าทำลูกฉัน โอ้ทำไมแม่ไม่เดินเอง
มาไปต่อ เดี๋ยวมา
มามาพาน้องลงลูกพอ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 ดำ
เดี๋ยวมา
มาเร็วแป๊ดลงแป๊ด
ไอติม
เออมึงลงคอนมั่วเถอะมาลงหัวพ่อเออเก่งมากโอเคครบแล้ว